มวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสอสละชีพวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีครับถ่ายทอดสดทาง เจ เค เอ็น สิบแปด แล้วก็กลุ่มพลังใหม่เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับแฟนมวยชอบใครก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยคู่แรกลูกนิมิตสิงห์คลองสี่เจอกับทางเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับเด่นพยัคฆ์มวยเข่าเข่าลูกเดียวนะครับล่าสุดไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพมาไปต่อยวันลุมพินีนะครับต่อยวันลุมพินีมาหลายไฟต์เลยแต่ว่าฟอร์มไม่ได้ดีถือว่าฟอร์มแย่เลยก็แพ้เด่นทุ่งทองแพ้สองฝั่งโขงแพ้ใจสิงห์นะครับก็ถือว่าแพ้มารวดๆเหมือนกันส่วนไฟต์ที่เขาชนะเขาชนะเพชรเสตู่สอเถรพัฒน์ไว้นะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับนานมาแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยด้วยซ้ำก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ดีแต่ว่าก็มีรายการเรื่อยๆส่วนลูกนิมิตครับนักชกจอมเก๋าจากลพบุรีครับเป็นนักชกจากอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปัจจุบันน่ะลูกนิมิตอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องวงในก็ปั้มรัดฟัดตีได้นะครับเป็นมวยฝีมือมีเข่าครับไฟล่าสุดของเขาแพ้เพชรพญาไทยแสงมรกตมานะครับในศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยที่จิตเมืองนนท์เนาะแล้วก็ไฟก่อนหน้านี้ก็มีเสมอกับนาวาเอกแล้วก็มีแพ้สุภชัยเล็กนะครับก่อนหน้านั้นถ้าชนะก็ชนะซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงครับคู่นี้แฟนมวยชอบใครครับแน่นอนมันเป็นการแบบมาแทนกระทันหันหรือเปล่าของลูกนิมิตนะครับก็คู่นี้ยกมาเสริมแล้วก็เอามาเป็นคู่แรกเลยชอบใครครับส่วนตัวผมยังชอบไปที่ความใหญ่ นะครับชอบความใหญ่ของเด่นพยัคฆ์อยู่ถึงแม้จะแพ้มาหลายไฟต์แต่นั้นมันเป็นมันเป็นรายการต่อเนื่องนะครับชอบตรงที่เขามีรายการต่อเนื่องอยู่แล้วก็ยังเชื่อไปในความใหญ่แต่ว่าถ้าออกลูกโง่หน่อยๆคิดจะเล่นวงนอกตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าลูกนี้ ไม่โอเคนะครับอยากให้เด่นพยัคฆ์เดินบุกไปตั้งแต่ยกแรกหรือว่ายกสองเลยพยายามเบียดติดๆเกาะข้อเกาะเกาะไปอยู่ที่ร่างกายแล้วครับซ้อมดีไหมถ้าซ้อมดีเบียดกินลูกนิมิตได้นะครับส่วนลูกนิมิตวันนี้เขาเก๋าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ประมาทไม่ได้เด็ดขาดถ้าให้ออกชอบผมชอบมวยใหญ่นะครับชอบเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองถ้ามาตามเกมที่ผมบอกนะผมว่าสู้ได้นะครับเบียดตีตั้งแต่ยกสองเลยเบียดเข้าไปเรื่อยเบียดเข้าไปเรื่อยวัดกันว่าใครจะพลังดีกว่าพลังหนุ่มเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีกับผู้ใหญ่วัยสามสิบเจ็ดปีครับแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์บอกกันนะครับ คู่ที่สองนะครับตวงทรัพย์เจอเพชรลำพูนครับคู่นี้ผมชอบ ตวงทรัพย์นะครับผมชอบตวงทรัพย์แม้ว่าเพชรลำพูนจะฟอร์มดีก็จริงนะครับไปหลังๆเนี่ยเขาชนะกันมาแบบติดๆเลยล่าสุดนะครับก็มีชนะโล่เงินจอสมหมายมีชนะประตักเอกซินบีมวยไทยแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะล่าสุดที่เขาไปชกวันลุมพินีก็เห็นแล้วว่าโอ้ก็ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับถ้าใครมาเจอเอาตรงๆนะถ้าเจอกันในวันลุมพินีตวงทรัพย์ตวงทรัพย์ไม่รอดนะครับใช้คำนี้เลยแต่นี่คือมวยไทยห้ายกเพราะฉะนั้นแล้วผมยังชอบมวยฝีมืออยู่ถึงแม้ว่าตวงทรัพย์เองฟอร์มหลังอาจจะไม่ได้สุดๆเหมือนเพชรลำพูนก็ตามนะครับตวงทรัพย์มีชนะยอดมีชัยเกตจำรูนมีแพ้ช่างทองเอ็มยูเดนก็แพ้ประมาณช่างทองอ่ะนี่ถ้าเป็นสไตล์ที่เขาแพ้นะครับตอนนั้นเขาชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์วันนี้เชื่อว่าตวงทรัพย์ต่อยในบ้านนะครับในสถานที่ซ้อมของตัวเองน่าจะโอเค แล้วก็วงในเนี่ยก็อย่าให้เขาเกาะติดแล้วกันนะครับอย่าให้เขาเกาะติดเล่นวงนอกไปวงในก็เบียดจับไม่ให้เขาตีถ้าถ้าเบียดไว้ไม่ให้เขาตีได้นะครับประคองไว้นะครับกินวงในเข้ามานี่กอดเลยนะครับวงนอกก็เตะกินแต้มไปตรงนี้คิดว่าตวงทรัพย์น่าจะยังได้เปรียบอยู่ครับคู่นี้ชอบตวงทรัพย์ครับคู่ที่สามนะครับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ฤทธิเดชมาที่หนึ่งร้อยสิบเก้าครับก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ส่วนเพชรจักรจันทร์ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองครับก็ลดคนละนิดคนละหน่อยใครเร็วกว่ากันนะครับคู่นี้ผมมองว่าฤทธิเดชยังเร็วกว่าแต่ด้วยเรื่องของน้ำหนักสองปอนด์วันนี้มาดูว่าเพชรจักรจันทร์เนี่ยจะเข้ามาได้ติดแค่ไหนหรือว่าจะเล่นจังหวะแล้วก็ค่อยไปเบียดช่วงท้ายเอาน้ำหนักที่ได้เปรียบสองปอนด์เนี่ยเข้าไปสู้ในช่วงท้ายตรงนี้ก็เป็นแผนที่คิดว่าน่าจะดีเหมือนกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างฟอร์มดีทั้งคู่นะครับสามไฟหลังเนี่ยก็คือชนะรวดมาทั้งสองคนเลยนะครับส่วนนะครับถ้าไปวิเคราะห์ว่าเขาแพ้มวยสไตล์ไหนทั้งคู่ก็แพ้มวยที่ฝีมือจัดจ้านกว่านั่นแหละครับอย่างเจ้าฤทธิเดชเองเนี่ยก็แพ้ฉัตรพลอยประมาณนี้เลยนะครับเป็นประเภทที่ต่อยยากนะครับชกจุกจิกนะครับฤทธิเดชจะเสียเหลี่ยมให้กับมวยประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าเขาได้เดินกว่าแล้วหลงเหลี่ยมนะเขาก็จะหลงไปเลยสำหรับฤทธิเดชแต่หากถ้าสูสีการชิงออกแข้งนะครับจังหวะแข้งซ้ายของเขาไม่เป็นสองรองใครในปัตตภีนี้คู่นี้ผมก็เสียวๆอยู่นะแต่ว่ายังชอบฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ครับคิดว่าถ้าไม่ปะทะมากๆเนี่ยเล่นวงนอกฉับฉวยกินได้ครับคู่ที่สี่ของรายการครับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมเจอกับทางศิวกรเกียรติเจริญชัยศิวกรปีนี้ชกน้อยหน่อยนะครับก็ไฟล่าสุดมีเสมอกับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์มาส่วนเจ้าเพชรธงชัยก็ต่อยใน อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับก็มีชนะบ้างแพ้บ้างส่วนไฟล่าสุดจริงๆของเขาก็แพ้คะแนนให้กับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ตอนนั้นต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์วันนี้น้ำหนักก็มาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ชิวๆกันทั้งคู่อยู่แต่ถ้าให้ผมเลือกชอบนะครับผมชอบมวยแข้งนำแล้วก็เติมด้วยเข่านะครับก็คือเป็นมวยเข่าอย่างเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมส่วนศิวกรเองนะครับก็หลักเหลี่ยมฝีมือจัดจ้านนะถามว่าใครฝีมือดีกว่าแน่นอนศิวกรฝีมือดีกว่าแต่วันนี้เพชรธงชัยที่ได้เปรียบรูปร่างแล้วอะสาดขวานำแล้วก็ตามไปจับคอตีเนี่ยมันจะยากแค่ไหนลองดูนะครับผมชอบไปที่เพชรธงชัยก่อนเลยครับคู่นี้ครับมีคู่ของเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับเจอกับทางเดชอนันต์วอเวียงสะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วเพชรป่าศักดิ์แพ้คะแนนเดชอนันต์ไว้เมื่อไม่นานนะครับไม่นานมากนักแล้วก็เป็นประเภทฝีมือทั้งคู่ก็ต้องมาดูกันครับวันนี้ต่อยในบ้านด้วยนะสำหรับเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพแต่ผมก็ดูร่างก็ก็ต้องเข้ามวยใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็เคยชนะมาด้วยวันนี้ต้องแก้เกมก็ต้องก้อยเกมมาพอสมควรแล้วไฟที่แล้วผิดพลาดอะไรนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นฝีมือทั้งคู่ด้วยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเพชรป่าศักดิ์จะมีเซอร์ไพรส์ไหมผมว่าน่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอกนะครับชอบตัวเดิมครับชอบเดชอนันต์วอเวียงสะครับแก้เกมมาแล้วนะครับไฟนี้ชนะขาดกว่าเดิมครับมีคู่ของ อี คิว ซังครับเจอกับทางไม้แหลมนะครับ อี คิว ซังสอสละชีพกับไม้แหลมท่าแสยาสัตว์ไฟล่าสุดของ อี คิว ซังก็แพ้คะแนนรักภูหลวงเดชเพชรสีทองมาส่วนนะครับไม้แหลมท่าแสยาสัตว์เนี่ยก็ชนะรักภูหลวงเดชเพชรสีทองคือฟอร์มมันจะกลับกันหน่อยแต่ว่าด้วยเรื่องของสไตล์การชกนะ อี คิว ซังเป็นมวยที่บู๊สู้ดีแล้วก็หลักเหลี่ยมฝีมือจัดจ้านนะครับเป็นมวยฝีมือที่ใจกล้านะเพราะว่ายังเด็กอยู่แล้วก็ออกอาวุธเนี่ยมันเลยนะครับเป็นมวยที่ต่อยได้สนุกเลยส่วนไม้แหลมท่าแสยาสัตว์อันนี้ขวัญใจ ช่องสามขวัญใจกลุ่มพลังใหม่ก็ต้องติดตามไปที่ไม้แหลมนะผมเชื่ออย่างนั้นนะผมยังชอบไม้แหลมนะครับคู่นี้ผมเชื่อว่าหนึ่งได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วยถ้าไม่โดนแบบโดนศอกหรือโดนอะไรไปเนี่ยก็เบียดได้เพราะว่าท้ายๆเนี่ยผมยังเชื่อนะไม้แหลมช่วงท้ายๆก็ยังมีแรงฮึดแรงสู้อีกนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนติดตามนะครับคู่นี้ผมชอบไม้แหลมท่าแซยาสัตว์นะครับเป็นศึกของพลังใหม่ที่ไปจัดที่ลพบุรีก็เอาใจทีมงานพลังใหม่ก็ต้องจัดไปที่ไม้แหลมครับมีคู่ของพลอยลุ่งเพชรนะครับเจอกับทางเพชรพนมครับเพชรพนมก็มาน้ำหนักสบายๆครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ก็ลดชิวๆไปส่วนพลอยรุ่งเพชรเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญหรือเปล่าว่าพลอยรุ่งเพชรชั่งได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ นะครับน้ำหนักดูจะน้อยๆหน่อยคู่นี้เสียวๆนะถ้าน้ำหนักมันใกล้ๆกันเนี่ยผมชอบพลอยรุ่งเพชรนะแต่ว่าพอเห็นน้ำหนักแบบนี้แล้วผมชอบมวยที่ตัวใหญ่เลยดีกว่านะครับชอบเป็นเพชรพนมครับคือพลอยรุ่งเพชรฟอร์มหลังก็ไม่ได้แย่ฟอร์มดีด้วยแล้วก็สมัยก่อนๆอย่างที่เรารู้กันนะพลอยรุ่งเพชรคือตัวที่จัดจ้านมากนะครับแต่วันนี้มาเจอใหญ่ๆแบบนี้และก็น้ำหนักมาแบบขาดๆเบาๆเนี่ยผมว่า ไปที่คนที่น้ำหนักเต็มๆก่อนน่าจะดีกว่านะครับคู่นี้ผมชอบเพชรพนมสอสละชีพครับคู่ของขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองครับเจอกับทางแสนเอกหนุ่มบางกระดีตอนนี้ชกมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่นี้แน่นอนครับขุนพลเอิร์ธเคยแพ้แสนเอกมาตอนนั้นชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองแต่นี่ขยับน้ำหนักขึ้นมาอีกอีกนิดนึงแล้วนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วก็แสนเอกก็มาน้ำหนักชิวๆสบายๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองก็มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็ลดประมาณหนึ่งปอนด์ครับแฟนมวยครับคือถ้ายังชอบเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องชอบไปที่แสนเอกถูกไหมแต่คู่นี้ผมชอบขุนพลเอิร์ธนะครับขยับน้ำหนักขึ้นมาแล้วครับน่าจะสบายกว่าเดิมหลักเหลี่ยมฝีมือดักไม่ประมาทครับสาดแข้งนำไปวงในจับคอตีเข่านะครับแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วยคือถ้าแสนเอกไม่บู๊จริงอ่ะวันนี้ก็น่าจะน่าจะเสร็จขุนพลเอิร์ธอยู่นะครับก็ต้องมารอดูเกมด้วยนะครับผมว่าเข้าขุนพลเอิร์ธก่อนครับสำหรับมวยคู่นี้ครับมีคู่ของชูซับกับเพชรก้องฟ้าครับเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมเจอกับทางชูซับสอสละชีพครับคือก็ต้องวัดฝีมือกันนะครับคู่นี้ครับคู่นี้ผมชอบไปง่ายๆเลยชอบไปที่ชูซับครับสมองมวยหลักเหลี่ยมครับได้เปรียบอยู่ที่ประมาณกิ๊กหนึ่งครับสำหรับเจ้าชูซับสอสละชีพชูซับนะเจ้าชูซับสอสละชีพเนี่ยส่วนเพชรก้องฟ้าวันนี้ก็ต้องวัดกันที่พละกำลังหากแรงดีๆนะครับไม่มีหมดช่วงหลังผมไม่ชอบตรงที่เพชรก้องฟ้าดูแล้วต่อยไปจะแผ่วช่วงท้ายๆนะครับชูซับเองก็เหมือนกันแหละแต่ว่าวันนี้ต่อยในบ้านครับก็ถือว่าได้เปรียบอยู่กิ๊กหนึ่งครับคู่นี้ชื่นชอบไปทางชูซับสอสละชีพครับแล้วก็มีคู่ของสันเพชรกับแมกนัมนะครับแมกนัมเคยแพ้สันเพชรมาเพราะวันนั้นหมดแรงนะครับหมดแรงไปในยกสี่หมดแรงแล้วนะครับคู่นี้ผมเลยชอบเหมือนเดิมนะชอบสันเพชรสอสละชีพเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แมกนัมวันนี้น้ำหนักก็มาสักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองครับลด หนึ่งจุดสอง แต่ว่าดูแล้วนะแมกนัมนะถ้าจัดจ้านจริงอ่ะผมบอกเลยแมกนัมก็ก็เป็นมวยที่ฟอร์มดีเป็นมวยที่อาวุธดีเหมือนกันแต่นะครับพอมาเจอกับสันเพชรครับผมว่าสันเพชรเป็นมวยที่มีความกระตือรือร้นมากกว่าคู่นี้ชอบไปที่สันเพชรครับ มีคู่ของเดือนกับน้ำพองน้อยนะครับเดือนนะครับก็ต้องบอกว่ารูปร่างก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นมวยเข่าที่อยู่วงนอกได้นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าได้ได้พอสมควรแต่ว่าถ้าให้เทียบวงนอกจริงๆหลักเหลี่ยมฝีมือน้ำพองน้อยดีกว่าในวงนอกนะครับแล้วก็วงในน้ำพองน้อยก็มีลูกขวางหน้านะครับถือว่าเอามาไว้เบียดสู้กับเดือนในวันนี้แหละก็มารอลุ้นกันครับว่าเดือนเนี่ยจะเบียดเข้าไปได้มากนักสักแค่ไหนหรือว่าจะใช้ฝีมือรอเล่นวงนอกก่อนสักพักแล้วก็ไปเปิดเกมเดินนะครับพยายามที่จะจับน้ำพองน้อยถ้าจับอยู่จับได้ตีได้นะครับตรงนั้นถึงจะได้ลุ้นวันนี้ชอบไปที่น้ำพองน้อยนะครับชอบน้ำพองน้อยก่อนคิดว่าลูกขวางหน้าเนี่ยคงขวางไว้ให้เดือนเข้ามาแทงไม่ได้ส่วนเกมวงนอกนะครับหากไม่เพลียงพล้ำหรือว่าไม่โดนศอกเดินอะไรของเดือนซะก่อนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่ไม่ยากนักเลยสำหรับมวยคู่นี้ครับคู่นี้ชื่นชอบไปที่น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับฟอร์มหลังของน้ำพองน้อยนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองวิชาญยุทธวินอุบลนะครับย้อนกลับอีกในศึกมวยไทยพันธมิตรก็แพ้น็อกแบบเซอร์ไพรส์นะครับวันนั้นแพ้น็อกให้กับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองส่วนฟอร์มหลังของเดือนเดือนเองก็มีชนะนาวาเอกสอสมหมายครับมีชนะเพชรพญาไทยแสงมรกตถ้าไฟที่เขาแพ้เขาแพ้ประตักเอกซินบีมวยไทยครับแฟนมวยชอบใครนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น